ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับช่อง Bao rin นะครับ วันนี้มาดูบรรยากาศถนนพระรามสองขาเข้ากันนะครับ จากมหาชัยเมืองใหม่นะครับ ผมเลี้ยวมาจากถนนเอกชัยนะ มุ่งหน้าไปทางดาวคะนองกรุงเทพนะครับ ตอนนี้วิ่งอยู่ทางคู่ขนานนะ จุดนี้ก็คือ จุด ใหญ่นะครับของ มหาชัยนะครับมหาชัยเมืองใหม่ เป็นจุดขึ้นลงนะครับ จากมหาชัยเมืองใหม่นะครับไป กรุงเทพบางขุนเทียน มีแต่รถบรรทุกทั้งนั้นเลย <laughs> นี่ วิ่งอยู่ทางคู่ขนานนะครับเดี๋ยวจะเข้าไป วิ่งในช่องทางด่วนด้านในนะครับ พาเลาะดูการก่อสร้างทางยกระดับนะครับ มอเตอร์เวย์สายใต้ จากมหาชัยนะครับ ถนนพระรามสองนะครับ การก่อสร้างทางมอเตอร์เวย์นะครับสายใต้ก็ถือว่าคืบหน้าไปเยอะแล้วนะ ก็ทำกัน ด้านบนนะครับตอนนี้ จากมหาชัยเมืองใหม่มาถึงพันท้ายนะครับ ตลาดพันท้ายนรสิงห์ วัดพันท้ายนะครับด้านหน้า วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับวันเสาร์ที่ วันเสาร์ที่สิบสองนะครับเดือนสิบเอ็ดพฤศจิกายนนะนี่ ทำด้านบนมาถึงตรงนี้นะครับ มหาชัย มาวัดพันท้ายนะครับด้านขวานี่จะเป็น วัดพันท้ายนะครับ เก็บบรรยากาศมาฝากกันนะครับวันนี้จากฝั่งมหาชัยสมุทรสาครเข้าไปกรุงเทพ ก็ไม่ได้ลงคลิปไป สองสาม วันนะครับ นี่ ท้องฟ้าก็สดใสนะครับช่วงนี้ บรรยากาศหน้าหนาวนะครับ ดูรถดูถนนไปด้วยกันนะครับ จากวัดพันท้ายนรสิงห์เข้าไป แสมดำนะครับบางกะดีบางขุนเทียน ด้านล่างก็โล่งแล้วนะครับไม่มีอะไรแล้วนะก็ รถก็จะวิ่งกันสะดวกนะ สำหรับจุดที่เขาทำด้านล่างเสร็จแล้วนะครับ ก็ถือว่าโอ้โหยาวไปถึงนู่นเลยนะบางกะดีนู่นเลย ปีหกเจ็ดนะครับ จะเสร็จนะครับ พี่น้องบอกมานะครับประมาณปีหกเจ็ดนะครับเราจะได้ ใช้ ทางมอเตอร์เวย์เส้นนี้นะครับ ทางยกระดับ ทางด่วนยกระดับมอเตอร์เวย์สายใต้นะครับ ตอนนี้เขาก็เริ่มทำจาก มหาชัยเมืองใหม่ไปทางบ้านแพ้วกันอยู่นะครับกำลัง ทำเสาทำเจาะเสาเข็มกันอยู่นะครับ แต่ตอนนี้ผมวิ่งฝั่งขาเข้านะ ไปทางแสมดำบางกะดีรถก็กำลังเยอะนะ ตอนนี้ก็สิบโมงครึ่งนะครับ วันเสาร์นี่รถจะเยอะเป็นพิเศษนะครับโดยเฉพาะรถบรรทุกนี่ ยิ่งสายๆนะครับก็ยิ่งเยอะนะถนนเส้นนี้ ฝั่งขาออกนะครับจะวิ่งกันสะดวกกว่านะ ฝั่งขาเข้ารถก็เยอะนะ นี่ครับมีแต่รถบรรทุกกันทั้งนั้นเลย ตรงนี้จะเป็นแบรีเออร์นะครับกั้นขอบ ทางด่วนด้านบนนะครับ นี่เขาเตรียมจะเอามายกขึ้นใส่ด้านบนนะครับเป็นขอบ ขอบทางด่วนนะ นี้นะครับ แต่ละชิ้นนี่ไม่ใช่น้อยๆไม่ใช่เล็กๆเลยนะครับ ปูนนะครับ ก็ไม่ได้มาทางนี้ก็ หลายอาทิตย์นะครับ วันนี้ก็ แวะเวียนมาเก็บบรรยากาศมาฝากกันนะครับพานั่งรถเลาะรถเที่ยวกัน ก็ได้วิ่งในร่มนะครับไม่โดนแดดเลยนะวิ่งฝั่งทางนี้ เย็นสบายนะครับ ฝนตกก็ ฝนตกก็ไม่เปียกนะแดดออกก็ไม่ร้อนนะครับ เลนขวานี่ <coughs> ฝั่งขวานี่ยังจะได้อีกหนึ่งเลนนะครับถ้าเขาเก็บ วัสดุอะไรออกหมดแล้วนะนี่ ยังจะวิ่งได้อีกหนึ่งเลนนะครับ ถนนก็จะกว้างขึ้นนะ ฝั่งละหนึ่งเลนกันเลย ด้านบนอีก ด้านบนนี่น่าจะวิ่งกันหกเลนนะครับฝั่งละสาม รถทางฝั่งทางคู่ขนานนะครับก็เยอะเหมือนกันนะครับนู่น รถบรรทุกนะครับ ด้านบนก็เป็นสะพานยูเทิร์นนะครับ ก็วิ่งกันทุกซอกทุก มุมกันเลยนะรถ <laughs> ทั้งรถยูเทิร์นทั้งรถที่วิ่งอยู่ด้านล่างนะครับทางคู่ขนานทางด่วน แล้วก็ พอสร้างเสร็จนะครับด้านบนก็จะวิ่งกันอีกนะครับ นี่รถเยอะมากนะครับทางนี้ ดูกันไปเรื่อยๆนะครับไปจนถึง บางขุนเทียนกันเลย บรรยากาศถนนพระรามที่สองนะครับขาเข้า ก็ไปเชื่อมต่อกับกาญจนาภิเษกนะครับถนนวงแหวนตะวันตก แล้วก็ยาวไปจนถึงดาวคะนองนะครับไปขึ้นทางด่วน เฉลิมมหานครนะครับเข้าไป กรุงเทพด้านในนะครับ ไปสมุทรปราการไปทางออกไป ชลบุรีกันเลยนะครับ จากทางฝั่งตะวันตกนะ ถ้าจะไปทางฝั่งฝั่งตะวันออกก็ ไปชลบุรีไปพัทยานะครับระยองก็ใช้เส้นนี้ได้นะ หรือว่าจะไปบางบัวทองนนทบุรีนะครับปทุมธานี สุพรรณบุรีนะครับสระบุรีไปได้หมดนะถนนเชื่อมถึงกันหมดนะครับ ตอนนี้รถกำลังติด ถือว่าคืบหน้าไปเยอะนะครับ ด้านบนนี่เขาทำยาวไปถึง ไหนแล้วนะครับนี่ยัง มองไปนี่ยังไม่สุดเลยนะ ก็เป็นถนนสายหลักนะครับ ถนนพระรามที่สอง ความยาวของถนนก็ประมาณเจ็ดสิบกว่ากิโลนะครับจาก กรุงเทพธนบุรีนะครับไปถึงอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี เป็นถนนทางหลวงแผ่นดินนะครับหมายเลขสามสิบห้า เป็นปกตินะครับวันเสาร์นี่รถจะเยอะ วันอาทิตย์ก็ ช่วงเช้าๆก็จะโล่งนะครับ แต่ช่วง เย็นๆนี่บ่ายๆเย็นๆนี่จะเยอะเหมือนกัน เพราะว่าคนออกไปเที่ยวกันนะครับ สำหรับวัน อาทิตย์นะวันเสาร์ก็มีเหมือนกันนะครับมี ฝั่งขาออกนะครับก็ไปเที่ยวไป พักผ่อนกันนะ คนที่ทำงานหยุดวันเสาร์อาทิตย์นะครับ สำหรับผมนี่ วันอาทิตย์หรือว่าอาทิตย์หน้านี่ผมก็จะไปต่างจังหวัดนะครับไปขอนแก่น ประมาณ สองสาม วันนะครับ ฝั่งทางคู่ขนานนะครับรถก็เยอะเหมือนกัน ก็นำมาฝากกันนะครับดูการใช้รถใช้ถนนนะครับ
Bao rin.
ครับ รถเยอะจริงๆนะครับ ฝั่งคู่ขนานสามเลนนะครับ ด้านในอีกสี่เลนนะครับ เต็มกันทุกเลนเลย เต็มทุกช่องเลยนะครับ นี่เฉพาะขาเข้านะ เวลาตอนนี้ก็ สิบโมงสี่สิบห้านะครับ รถจากต่างจังหวัดนะครับเข้าไปกรุงเทพเป็นการขนส่งนะครับนี่เป็นขนส่งสินค้าขนส่ง โดยเฉพาะรถบรรทุกเนี่ยตู้คอนเทนเนอร์นะครับ หรือว่ารถคุมผ้าใบต่างๆนะครับ คึกคักกันเลยประเทศไทยตอนนี้นะครับเป็นประเทศที่ ชาวต่างชาติก็บอกว่าเป็นประเทศที่น่าอยู่ที่สุดนะครับก็คือประเทศไทย ใครๆก็อยากจะมาอยู่นะครับ ก็ถือว่าเป็นประเทศที่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับ อาหารการกินนี่ไม่เคยขาดนะสำหรับประเทศไทย ราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงแสมดำนะครับ แสมดำบางกะดีนะ เข้าเขตกรุงเทพมาแล้วนะตอนนี้นะครับ เขตบางขุนเทียน ส่วนมากรถก็จะออกซ้ายนะครับ รถที่จะไปกาญจนาภิเษกไป ทางพระประแดงนะครับหรือว่าจะไปทาง นนทบุรี ปทุมธานีพระนครศรีอยุธยานะครับสุพรรณบุรีก็ออกซ้ายไป จุดนี้นะครับเป็นจุดที่เขาเริ่มเข้ามาทำนะใหม่นะครับนี่กำลัง จะเทเสานะเจาะหลุม ขุดหลุมไปแล้วนะครับ อันนี้คือบรรยากาศการก่อสร้างนะครับทางยกระดับ ถนนพระรามที่สองนะครับ ถ่ายให้ดูกันมานะครับจาก มหาชัยเมืองใหม่นะครับต่างระดับเอกชัย ตอนนี้ก็ มาถึงแถวแถวบางกะดี แขวงแสมดำนะครับเขตบางขุนเทียน กรุงเทพกันแล้วนะครับกรุงเทพฝั่งตะวันตกนะ ถ่ายให้ดูบ่อยนะครับสำหรับถนนพระรามที่สอง หวังว่าเพื่อนๆพี่น้องนะครับคงจะ ไม่เบื่อกันนะครับ ถนนเจ็ดชั่วโคตรนะ เขาตั้งฉายาให้นะครับก่อสร้างตลอดนะ ตั้งแต่สมัยผมมาอยู่แถวนี้ใหม่ๆนะครับ จากถนนสองเลนนะครับเมื่อ ในอดีตนะ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบกว่านะครับ ตอนนี้ก็ ผ่านมาก็สามสิบ สามสิบปีได้นะ ก็ยังก่อสร้างกันอยู่นะครับ <laughs> เหมือนพระรามที่สอง ใครอย่าได้หลงมาก็แล้วกันนะครับสำหรับถนนพระรามที่สองนะครับ ติดอยู่แล้วนะครับ จะติดมากติดน้อยก็ แล้วแต่ช่วงเวลานะ ถ้า สายๆบ่ายๆก็อาจจะติดน้อยหน่อยนะครับ เวลาตอนนี้ก็ สิบโมงสิบเอ็ดโมงนี่รถบรรทุกจะเยอะนะ ออกซ้ายนะครับไปกาญจนาภิเษก บางแคพระประแดงนะครับ ตรงไปก็ดาวคะนอง เครื่องจักรก็กำลังทำงานกันอยู่นะครับ เครื่องขุดเจาะนะ เครื่องมือ สมัยนี้นะครับนี่ เขาจะใช้ แรงคนน้อยนะครับ จะใช้เครื่องจักร ซะมากกว่านะครับ ถ้าเป็นก่อสร้างสมัยก่อนนี่คนจะเยอะกว่า จะใช้คนนะครับ มาสมัยนี้ก็ ใช้เครื่องจักรนะครับ แทนคนไปก็เยอะนะ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่ารถมันติดนะวิ่งกันได้ ช้ามากเลยนะครับ สำหรับถนนพระรามที่สองนะครับจาก มหาชัยเมืองใหม่นะมาถึง กรุงเทพบางขุนเทียนนะครับ ก็เอาไว้เจอเจอกันใหม่นะครับ ในคลิปต่อๆไป ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่ยังติดตามเป็นกำลังใจให้อยู่นะครับกับช่อง Bao rin ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ